แกนโลกขยับ จุดที่ไทยกลายเป็นศูนย์กลางภูมิรัฐศาสตร์ใหม่ บนแผนที่โลกที่ดูเหมือนนิ่ง ความจริงแล้วมันสั่นอยู่ตลอดเวลา เส้นสายอำนาจไม่เคยหยุดเคลื่อน และจุดศูนย์กลางของการเปลี่ยนทิศเศรษฐกิจโลกกำลังขยับมาอยู่ใกล้เรามากขึ้นมากกว่าที่คนส่วนใหญ่รู้ตัว ในอดีตโลกเคยหมุนรอบมหาสมุทรแอตแลนติก พลังทางเศรษฐกิจลอยอยู่ระหว่างยุโรปกับอเมริกา แต่หลังสงครามหลายระลอก การแพร่กระจายของห่วงโซ่การผลิต และความทะเยอทะยานของมหาอำนาจใหม่ เส้นพลังนี้กำลังเบี่ยงทิศเข้าหาทวีปเอเชียอย่างชัดเจน แต่คำถามคือทำไมประเทศไทยถึงกลายเป็นจุดที่ใครๆก็อยากเข้ามาอยู่ใกล้ ทำไมผืนดินรูปร่างคดเคี้ยวระหว่างมหาสมุทรสองฝั่ง ถึงกลายเป็นทางลัดของโลก ที่ทุนระดับโลกกำลังแย่งกันจับจอง เพราะเมื่อมองให้ลึกเข้าไปใต้ภูมิประเทศ ไทยไม่ใช่แค่พื้นที่ตรงกลาง แต่เป็นจุดพับของการเชื่อมทวีป พื้นที่ที่สามารถเปลี่ยนเกมได้ หากใช้เป็นจุดเชื่อมการค้า เชื่อมพลังงาน เชื่อมความร่วมมือ สิ่งที่ไม่ค่อยมีใครพูด คือในทุกการปะทะระหว่างประเทศยักษ์ ไม่ว่าจะในทะเลจีนใต้หรือรอบอ่าวเบงกอล ไทยคือหนึ่งในพื้นที่ที่ถูกจับตาเงียบๆ เพราะถ้าใครคุมไทยได้ จะคุมเส้นทางการส่งออก คุมพลังงาน และสร้างทางออกใหม่ให้กับอำนาจของตน ลองหลับตาแล้วจินตนาการ ถ้ามีเส้นทางเดินเรือที่ไม่ต้องผ่านช่องแคบซึ่งมีเรือรบของศัตรู ถ้ามีโครงสร้างพื้นฐานที่เชื่อมทะเลสองฝั่งโดยไม่ต้องอ้อมเป็นพันกิโล ถ้าการวางแผนนี้ถูกดำเนินการอย่างเงียบๆมาหลายสิบปี คุณคิดว่าใครจะได้ประโยชน์ และถ้าไทยเลือกข้างผิด ถ้าโครงสร้างนี้ไม่อยู่ในมือของเรา หากพลังงาน เส้นทางและข้อมูลการค้ากลายเป็นเครื่องมือของผู้อื่น ประเทศไทยอาจไม่เหลืออำนาจต่อรองใด ๆ ในศตวรรษนี้ แต่มองกลับกัน ถ้าไทยรู้เท่าทัน เข้าใจบทบาทของตน ไม่ยอมให้ใครกำหนดเกมเพียงฝ่ายเดียว เราจะกลายเป็นสะพานแห่งเอเชียที่มีมูลค่ามหาศาล ไม่ใช่แค่เศรษฐกิจ แต่รวมถึงความมั่นคงและอำนาจต่อรองระดับโลก น่าสนใจใช่ไหม ว่าใต้ความนิ่งเงียบของสนามบิน ท่าเรือและถนนที่ดูธรรมดา มันมีแผนที่อีกใบกำลังถูกกางออก แผนที่ที่ไม่มีขายในร้านหนังสือ และไม่มีใครบอกเราตรงๆว่ามันสำคัญแค่ไหน ตอนนี้โลกกำลังเปลี่ยนทิศอีกครั้ง คำถามคือ ประเทศไทยพร้อมหรือยังที่จะไม่ใช่เพียงจุดผ่าน แต่กลายเป็นศูนย์กลางที่ทั้งโลกต้องหันมามอง บานพับเศรษฐกิจเอเชีย ไทยกับยุทธศาสตร์แลนด์บริดจ์ ลองนึกภาพแผ่นดินหนึ่งที่เชื่อมระหว่างทะเลสองฝั่งของโลก ด้านหนึ่งเป็นอ่าวไทย เชื่อมทะเลจีนใต้ไปยังประเทศพันธมิตรของตะวันออก อีกด้านเป็นทะเลอันดามัน ลัดเข้าสู่อ่าวเบงกอลอินเดีย ตะวันออกกลาง และทะเลแดง ตอนนี้เส้นทางเดินเรือส่วนใหญ่ของโลก ต้องอ้อมผ่านช่องแคบๆจุดเดียวที่เรียงเรือชนกันเป็นแพ แต่ถ้ามีทางเลือกใหม่ที่ไม่ต้องอ้อม ไม่ต้องเสี่ยง และที่สำคัญ อยู่ภายใต้ดินแดนของไทยทั้งหมด นั่นคือสิ่งที่ทำให้แลนด์บริดจ์กลายเป็นคำที่เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ แม้จะดูเป็นโครงการพื้นฐานธรรมดา แต่เบื้องหลัง คือเกมที่มหาอำนาจระดับโลกกำลังเดิมพันกันเงียบๆแลนด์บริดจ์ไม่ใช่แค่ถนน รถไฟ หรือท่าเรือ มันคือเส้นเลือดใหม่ของระบบเศรษฐกิจเอเชีย ไทยจะกลายเป็นตัวเชื่อมที่ไม่มีประเทศใดในอาเซียนทำได้ หากเชื่อมฝั่งสงขลากับระนองได้สำเร็จ เราจะสามารถส่งสินค้า พลังงาน และวัตถุดิบ จากมหาสมุทรหนึ่งไปสู่อีกมหาสมุทรหนึ่งได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง ไม่ต้องผ่านจุดเสี่ยง ไม่ต้องโดนควบคุมจากใคร ไม่ต้องขออนุญาตมหาอำนาจอื่นใด ไทยจะเป็นทางลัดของภูมิภาคอย่างแท้จริง แต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ คือทุกตารางนิ้วของเส้นทางนี้ มีสายตานับสิบจากต่างประเทศกำลังจ้องอยู่ ไม่ว่าจะเป็นทุนจากจีน บริษัทจากตะวันตก นักวางแผนจากญี่ปุ่น หรือแม้แต่เจ้าของพลังงานจากตะวันออกกลาง ทุกคนอยากมีส่วนร่วม เพราะรู้ว่าใครได้สิทธิ์เดินก่อนบนเส้นนี้ คนนั้นจะถือกุญแจของภูมิภาค หลายประเทศพูดถึงไทยด้วยถ้อยคำสวยหรู แต่ข้างในพวกเขาวางแผนกันเงียบๆ บางคนหวังให้เราพัฒนาช้า บางคนพยายามส่งงบประมาณเพื่อผูกมัดการตัดสินใจ บางโครงการดูเหมือนช่วยไทย แต่จริงๆ ช่วยตัวเองทั้งนั้น ถ้าเรายังมองโครงสร้างพื้นฐานเป็นแค่เรื่องของการคมนาคม เราจะไม่เข้าใจเลยว่า ที่เรากำลังถืออยู่ในมือนั้น คือตำแหน่งยุทธศาสตร์ที่หาไม่ได้อีกแล้วในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สิ่งนี้เปรียบได้กับคลองสุเอซในตะวันตก หรือเส้นทางสายไหมของจีนในอดีต แต่คราวนี้ไม่ใช่เรื่องของอาณาจักรในอดีต มันคือการต่อสู้เพื่ออำนาจในศตวรรษที่ 21 และสนามรบนั้น เริ่มขึ้นที่ปลายแหลมของแผ่นดินไทย ประเทศไทยมีโอกาสสร้างเศรษฐกิจใหม่ทั้งแถบ มีโอกาสพลิกความเหลื่อมล้ำระหว่างภาคใต้กับเมืองหลวง มีโอกาสต่อรองกับทุกฝ่ายโดยไม่ต้องเลือกข้าง เพียงแต่ต้องเข้าใจสิ่งที่เราถือไว้ และกล้าใช้มันอย่างมีกลยุทธ์ คำถามสำคัญจึงไม่ใช่แค่ จะสร้างแลนด์บริดจ์หรือไม่ แต่คือใครจะเป็นคนควบคุมมัน และมันจะกลายเป็นสะพานหรือบ่วง นี่คือเวลาแห่งการตัดสินใจ ระหว่างจะเดินหน้าสร้างสะพานเศรษฐกิจที่เปลี่ยนประเทศ หรือปล่อยให้เส้นทางนั้นถูกเขียนโดยคนอื่น มหาอำนาจแย่งสมรภูมิโลจิสติกส์ศึกลงทุนรอบอ่าวไทยและอันดามัน ไม่มีใครประกาศว่าเกิดสงคราม แต่ถ้าเงี่ยหูฟังดีๆ เสียงของมันอยู่รอบตัว ในเอกสารความร่วมมือ ในน้ำเสียงของนักการทูต และที่สำคัญที่สุด ในงบลงทุนที่วิ่งเข้าประเทศไทยอย่างเงียบๆ เรามักนึกถึงการต่อสู้ระหว่างประเทศว่าเป็นเรื่องของกองทัพ แต่ในโลกยุคนี้ ใครยึดโครงสร้างพื้นฐานได้ คนนั้นมีอำนาจควบคุมระบบเศรษฐกิจทั้งภูมิภาค และตอนนี้ พื้นที่ชายฝั่งของไทยกำลังกลายเป็นสนามรบขนาดย่อม ที่ผู้เล่นระดับโลกเข้าแถวรอวางหมากกันแบบไม่ปิดบัง จีนเสนอเงินลงทุนมหาศาล หวังใช้ไทยเป็นประตูทะเลด้านตะวันตก อินเดียวางยุทธศาสตร์เชื่อมเส้นทางออกสู่อาเซียน ญี่ปุ่นจ้องพื้นที่ระนองและเชื่อมเข้าระเบียงอุตสาหกรรมเดิม ตะวันตกจับตาโอกาสใหม่ที่ไม่ต้องผ่านเส้นทางที่มีจีนควบคุม ทุกคนรู้ว่าใครได้ก่อน คนนั้นได้เปรียบในเกมใหญ่ที่ไม่มีรีแมตช์สิ่งที่เกิดขึ้นในระนองสงขลาชุมพรและเขตอุตสาหกรรมใหม่ จึงไม่ใช่แค่การสร้างท่าเรือหรือโรงงาน แต่มันคือการจองพื้นที่แห่งอนาคต ใครเข้าไปก่อนจะได้วางโครงข่าย ได้เจาะตลาด ได้สิทธิพิเศษ และได้ตั้งกฎตั้งเงื่อนไขที่คนไทยอาจไม่เคยเห็นลึกขนาดนั้นมาก่อน บางโครงการลงทุนดูเหมือนมาแบบโปร่งใส แต่มีสัญญาแนบท้ายที่ทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ได้ตลอดชีพ บางบริษัทร่วมทุนกับบริษัทไทยแค่ชื่อ แต่การควบคุมท่าเรือจริง ๆ ไม่ได้อยู่ในมือของคนไทยเลย ในอดีตเราเคยเห็นประเทศเล็กหลายแห่ง ถูกผูกด้วยโครงสร้างพื้นฐาน กลายเป็นเพียงทางผ่านของทุนต่างชาติ แต่ไม่เคยมีสิทธิ์ในโครงสร้างที่อยู่บนแผ่นดินตัวเองคำถามคือ ไทยจะยอมเป็นแบบนั้นอีกหรือไม่ พื้นที่ภาคใต้ของไทยไม่ใช่เพียงชุมชนชายทะเล แต่มันคือพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่สามารถชี้ชะตาอุตสาหกรรมของทั้งภูมิภาค เราสามารถเลือกว่าจะให้ที่นี่เป็นเพียงจุดรับของจากระบบโลจิสติกส์โลก หรือจะเป็นจุดศูนย์กลางที่กำหนดทิศทางของการค้า ถ้ารัฐไทยและชุมชนท้องถิ่นจับมือกัน ถ้ามีกลไกที่ไม่ปล่อยให้ทุนใหญ่ลุยคนเดียว ถ้ารู้เท่าทันและมีกลยุทธ์ต่อรอง เราสามารถใช้การแย่งชิงของมหาอำนาจ กลายเป็นแต้มต่อในการสร้างระบบเศรษฐกิจของเราเอง แต่หากเราหลับตา หากเราเชื่อว่าทุกอย่างเป็นแค่โครงการสร้างงาน สิ่งที่เราอาจไม่เห็น คืออำนาจการต่อรองที่หายไป และเส้นทางอนาคตที่เราจะไม่มีสิทธิ์เลือกเองอีกต่อไป แม้ไม่มีเสียงระเบิด แต่ศึกโลจิสติกส์รอบอ่าวไทยและอันดามัน คือสงครามที่เดิมพันด้วยอำนาจอนาคตที่ไม่มีใครยิงปืน แต่ทุกฝ่ายพกปากกาและแผนที่ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะพูดถึงการวางรากฐานเศรษฐกิจของชาติ เราไม่ควรมองแค่ตัวเลขเงินลงทุน แต่ต้องมองว่า ใครถือกุญแจ ใครเขียนเงื่อนไข และใครจะควบคุมจุดยุทธศาสตร์เหล่านี้ในอีก 10 ปีข้างหน้า นี่คือโอกาสครั้งเดียวในรุ่น ที่ไทยสามารถวางตัวเป็นเจ้าของสมรภูมิ แทนที่จะเป็นเพียงพื้นที่ให้ใครต่อใครเดินเกม เศรษฐกิจซ่อนเร้นในเส้นทางการค้า พลังงาน แร่ และศูนย์กลางขนส่งใหม่ บางสิ่งเคลื่อนย้ายโดยไม่มีใครสังเกต บางสิ่งถูกขนผ่านชายแดน โดยไม่มีการประกาศข่าว และบางเส้นทางสำคัญ ไม่มีอยู่ในเอกสารทางการเลยด้วยซ้ำ เรารู้ว่าไทยเป็นทางผ่านของสินค้าและนักท่องเที่ยว แต่สิ่งที่คนทั่วไปไม่รู้ คือมีระบบลำเลียงพลังงาน วัตถุดิบ แร่หายาก รวมถึงสินค้าพิเศษบางชนิด ไหลผ่านแผ่นดินไทย ตลอดทั้งปี โดยไม่เคยมีใครตั้งคำถาม ตั้งแต่ท่อก๊าซใต้ดิน เส้นทางรถบรรทุกข้ามแดน ไปจนถึงเรือเล็กที่เข้าฝั่งลึกในป่าชายเลน พลังงานจากพม่า แร่จากลาว น้ำมันจากมาเลเซีย ทั้งหมดเคลื่อนตัวเข้าสู่จุดพักในไทย ก่อนจะถูกกระจายต่อไปยังจีน อินเดีย หรือแม้แต่ทะเลแดง เส้นทางเหล่านี้คือเส้นเลือดลับของเศรษฐกิจเอเชีย และไทยคือศูนย์กลางของการไหลเวียนเหล่านั้น ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม ลองคิดดู ทำไมหลายบริษัทจากต่างประเทศถึงตั้งคลังสินค้าในเขตที่ไม่อยู่ในแผนพัฒนา ทำไมพื้นที่บางแห่งมีโครงสร้างพื้นฐานพร้อม ทั้งที่ไม่ใช่เขตเศรษฐกิจตามแผนรัฐ คำตอบคือ ที่นั่นคือจุดเชื่อมของระบบโลจิสติกส์อีกชุด ที่ไม่ได้ถูกออกแบบเพื่อโชว์ต่อสื่อ แต่เพื่อให้ระบบที่อยู่นอกสายตายังคงหมุนต่อไปได้ทุกวัน บางบริษัทถือหุ้นข้ามประเทศ บางเส้นทางมีรถของบริษัทเดียววิ่งเป็นร้อยรอบต่อวัน แต่ไม่มีใครรู้ว่าขนอะไร และใครคือเจ้าของพลังงานเหล่านั้นจริง ๆ เมื่อระบบพลังงานเริ่มโยงเข้ากับภูมิรัฐศาสตร์ ไทยจึงกลายเป็นแหล่งพัก จุดกลาง และสถานีเบี่ยงเส้นทางที่ใครๆก็ต้องใช้ ต่อให้ไม่อยากพึ่งพา ก็เลี่ยงไม่ได้ คุณอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อเขตชายแดนบางแห่ง แต่ที่นั่นมีคลังน้ำมันขนาดยักษ์ซ่อนอยู่ มีจุดขนถ่ายแร่ที่ไม่มีในรายงานราชการ มีศูนย์รวมของการค้าแบบเงียบสนิท และที่น่าจับตาคือ คนในพื้นที่บางคนรู้ แต่ไม่เคยพูด คนภายนอกหลายคนเห็น แต่แกล้งไม่รู้ เพราะสิ่งที่ถูกขนผ่านไม่ใช่แค่สินค้า แต่รวมถึงผลประโยชน์ ข้อมูล ทุนเงา และอำนาจต่อรองทางเศรษฐกิจ ในระดับที่เราไม่เคยจินตนาการมาก่อน นี่คือระบบเศรษฐกิจที่ไม่มีในหนังสือเรียน แต่มีอยู่จริง และกำลังกำหนดอนาคตของภูมิภาคนี้ โดยที่คนไทยส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ว่า ตัวเองยืนอยู่กลางวงจรนี้ทุกวัน ถ้าเราเริ่มเข้าใจว่าเส้นทางเศรษฐกิจที่แท้จริงไม่ใช่แค่ในแผนผัง แต่เป็นการจัดวางของทุน โลจิสติกส์ และพลังงาน เราจะเริ่มตั้งคำถามว่าทำไมการต่อเส้นทางหนึ่งจึงมีแรงกดดันจากหลายฝ่าย ทำไมพื้นที่บางจุดถึงกลายเป็นสนามแข่งขันโดยไม่ตั้งใจ และที่น่ากลัวที่สุด คือ ถ้าไทยไม่เข้าใจเส้นทางที่ตัวเองถูกใช้ ถ้าเรายังคิดว่าเป็นแค่ทางผ่าน เราจะกลายเป็นเพียงช่องทางให้คนอื่น แสวงหากำไรบนทรัพยากรของเรา โดยไม่เหลืออะไรไว้ให้คนในประเทศ แต่นี่ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเสมอไป มันคือโอกาส ถ้าไทยเลือกเปลี่ยนจากผู้ถูกใช้เป็นผู้ออกแบบระบบ แต่คำถามคือ ใครกล้าพอจะเปิดเผยโครงข่ายลับเหล่านี้ และใครจะเป็นคนเปลี่ยนเส้นทางใต้ดินนี้ ให้กลายเป็นพลังสร้างชาติในที่แจ้ง ไทยในฐานะ buffer state แห่งยุคใหม่ สมดุลระหว่างอำนาจโลก ทุกประเทศย่อมมีจุดยืน แต่ไม่ใช่ทุกประเทศจะยืนในจุดที่ทุกฝ่ายต้องเข้าหา ประเทศไทยคือหนึ่งในไม่กี่พื้นที่ในโลก ที่สามารถพูดว่าเรายังอยู่ตรงกลาง ในขณะที่โลกกำลังแยกขั้วและการแบ่งฝ่ายร้อนแรงขึ้นทุกวัน คำว่ากลางในที่นี้ไม่ใช่แค่ภูมิศาสตร์ แต่คือการอยู่ในจุดที่มีอิทธิพลจากทุกฝั่ง ทั้งจีน อินเดีย ญี่ปุ่น และตะวันตก ต่างพยายามสร้างสายสัมพันธ์กับไทยแบบแนบแน่น โดยหวังว่าไทยจะไม่กลายเป็นพันธมิตรเฉพาะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง บางคนคิดว่านี่คือความไม่แน่นอน แต่สำหรับคนที่อ่านเกมลึก นี่คือแต้มต่อ เมื่อทุกฝ่ายต้องง้อ ผู้ที่อยู่ตรงกลางย่อมมีอำนาจต่อรองสูงที่สุด เราสามารถเลือกได้ว่าจะรับอะไร ไม่รับอะไร เราสามารถตั้งเงื่อนไข แลกเปลี่ยนผลประโยชน์ และสร้างพันธมิตรแบบชั่วคราว โดยไม่ต้องถูกลากเข้าสู่สงครามของคนอื่น ในอดีตหลายประเทศที่อยู่ตรงกลางถูกใช้เป็นสนามรบ แต่ในศตวรรษนี้เขตกันชนไม่จำเป็นต้องเต็มไปด้วยกองทัพ มันอาจเป็นพื้นที่เชื่อมพลังงาน เชื่อมการค้า เชื่อมอำนาจ โดยไม่มีเสียงปืนแม้แต่นัดเดียว ไทยสามารถเลือกเป็นสะพานแห่งเศรษฐกิจโลก มากกว่าจะเป็นแค่ทางผ่านหรือกำแพงกันชน และนั่นทำให้เรากลายเป็นผู้กำหนดเกม แทนที่จะถูกลากเข้าไปเป็นเบี้ยในกระดานของใคร อย่าลืมว่า เราคือประเทศเดียวในอาเซียนที่ไม่เคยตกเป็นอาณานิคม เราอยู่รอดได้ด้วยการประนีประนอมที่ชาญฉลาด และการใช้วัฒนธรรมเป็นซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งไม่มีประเทศใดเลียนแบบได้เต็มรูปแบบ ตอนนี้ซอฟต์พาวเวอร์ไม่ได้อยู่แค่ในอาหารหรือศิลปะ แต่รวมถึงความไว้ใจ ความยืดหยุ่น และภาพลักษณ์ที่เป็นมิตร ซึ่งทำให้ทุนต่างชาติรู้สึกปลอดภัยที่จะตั้งรกรากในไทย ไม่ใช่แค่เพื่อผลกำไร แต่เพื่อหลบหลีกความตึงเครียดจากพื้นที่อื่น ยิ่งโลกเข้าสู่ความขัดแย้ง เขตปลอดภัยจะยิ่งมีมูลค่าสูง และไทย มีศักยภาพจะเป็นเขตปลอดภัยที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคนี้ คำถามสำคัญจึงไม่ใช่ว่าไทยจะเลือกอยู่ฝั่งใด แต่คือไทยจะจัดระเบียบความอยู่ตรงกลางอย่างไร ให้ไม่ถูกรุกล้ำ และยังรักษาอธิปไตยทางเศรษฐกิจได้ในระยะยาว หากเราใช้จุดยืนกลางนี้เพื่อดึงทุนจากทุกทิศเข้าสร้างนวัตกรรม เพื่อเชื่อมวัตถุดิบจากตะวันตกกับการผลิตฝั่งตะวันออก เพื่อเป็นเจ้าภาพของเวทีเจรจา เราจะไม่เป็นเพียงผู้ติดตามเกม แต่เป็นผู้จัดกระดานใหม่ทั้งหมด แน่นอน การอยู่ตรงกลางอาจดูเหมือนปลอดภัย แต่ก็อันตรายพอๆกัน เพราะทุกฝ่ายอยากได้พื้นที่นี้ไว้กับตัวเอง และถ้าไทยประมาท แม้แต่นิดเดียว ตำแหน่งที่ดูได้เปรียบ อาจกลายเป็นเป้าหมายแทน ประเทศไทยจึงต้องมีทิศทางที่ชัดเจน กล้าต่อรองไม่กลัวที่จะปฏิเสธ และกล้าเลือกความเป็นเจ้าของอำนาจต่อรอง มากกว่าความสะดวกระยะสั้น เพราะสิ่งที่เราถืออยู่ตอนนี้ ไม่ใช่แค่แผ่นดินระหว่างมหาสมุทร แต่คือบทบาทในโลกใหม่ ที่กำลังเขียนขึ้นจากสมรภูมิที่เงียบ แต่ใหญ่เกินกว่าที่ใครจะมองข้าม